อันนี้แหม smart watch รุ่นใหม่ซะด้วย เจ๋งเลย เจ๋ง อ้าวมีคนโทรเข้าด้วยฮะมีคนโทรเข้ามาใน smart watch ได้ด้วยนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
อุ้ยเห็นไหมเสียงดังฟังชัดเป็นทั้ง smart watch เป็นทั้งเครื่องตรวจจับสุขภาพและที่สำคัญที่สุดยังสามารถรับสายวางสายได้ด้วยอันนี้สุดยอดไปเลยครับ HYPER PIXEL สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL กับผมชาติบรชาติศรีนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามี1แอปพลิเคชันมานำเสนอนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รักการช้อปปิ้งนะครับโดยเฉพาะใครที่ชอบของเจ๋งของถูก วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอกัน แต่ก่อนที่จะบอกว่าสินค้านั้นคืออะไรนะครับ สินค้าชิ้นนี้ผมได้มาจากแพลตฟอร์มขายของออนไลน์ตัวใหม่นะครับนั่นก็คือ banggood.com นั่นเองครับตอนนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับบางคนก็เอ๊ะอย่างวะ banggood.com ไม่เคยได้ยินใช่ไหมซึ่ง banggood.com เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์คล้ายๆกับ Lazada นึกออกไหมแต่เขาจะมีการขายทั้ง2แบบเลยนะมีการทั้งการขายส่งแล้วก็การขายปลีก วิธีการใช้งานก็แสนง่ายนะครับ มีทั้งแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์เข้าไปที่ banggood.com หรือ search ใน Google Play Store นะครับ Banggood เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นแอปเข้าไป คุณสามารถล็อกอินได้เหมือน Lazada Shopee อะไรพวกนี้เลย ใช้งานค่อนข้างง่าย คิดว่าเพื่อนๆไม่น่าจะยาก แล้วก็ค้นหาสินค้าที่คุณชอบ มีรองรับหลายภาษา นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีส่วนลดนะครับในการใช้งานต่างๆ รวมไปถึงบริการส่งฟรีด้วยนะครับ ซึ่งต้องขอบอกไปก่อนนะ เมื่อก่อนเนี่ยเว็บ banggood.com หลายๆคนอาจจะเคยใช้แล้วรู้สึกว่า มันส่งยากหรือมันส่งนาน แต่ตอนนี้สินค้าจีนเขาพัฒนาระบบการขนส่งแล้วนะครับ อย่างที่ผมสั่งมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันใช้เวลาประมาณ 7 ไม่เกิน 10 วันมาถึงนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ เว็บนี้เขาบริการส่งของถึงบ้านจริงๆ เพราะขณะนี้สั่งมา 2 ชิ้นละก็ได้ของตามปกติระยะเวลาไม่นานเกินรอ แต่ราคาสินค้าถือว่าค่อนข้างถูกใช้ได้นะครับ ก็แนะนำให้ไปลองซื้อกัน เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะจ๊ะ คราวนี้เรามาพูดถึงสินค้าที่ผมสั่งมาจาก Banggood กันดีกว่าครับ วันนี้เราจะมานำเสนอโทรศัพท์ก็ไม่ใช่ นาฬิกาก็ไม่เชิง ตัวที่ผมพูดนี่ก็คือปกติเราจะใส่นาฬิกาไซส์นี้ใช่ไหมนี่ถ้านาฬิกาของคุณผู้ชายไซส์นี้แบบนี้ อันนี้เป็นนาฬิกาอนาล็อกนะทำอะไรไม่ได้เลยปรับเวลาอย่างเดียวแล้วก็นั่งดูเวลาถูกไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง Smart Watch ซึ่ง Smart Watch ตัวนี้รวบรวมคุณสมบัติที่น่าสนใจรวมไปถึงฟีเจอร์บางอย่างที่ใน Xiaomi Mi Band ไม่มีนะครับ ซึ่ง Mi Band เนี่ยราคาจะตกประมาณตัวละ1,000แต่เจ้าตัวนี้ราคาไม่กี่ร้อย แต่ว่ามีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุด มันมีระบบการรับสายและก็พูดสายผ่านตัว Smart Watch แบบนี้ได้เลย คุณลองนึกถึงในหนังไซไฟนะ ใครโทรเข้ามาปุ๊บคนกดรับ แล้วคุณคุยอย่างนี้ได้เลย มีลำโพงกับระบบบลูทูธที่จะรองรับในนี้ได้เลย และที่สำคัญคุณสามารถกดปุ่มโทรเข้าโทรออกได้เลยครับ เจ๋งมากๆ และสินค้าที่ผมพูดนะครับ ก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ นี่กล่องไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ อันนี้มีชื่อว่า DT Number 1 Smart Watch นะครับ แต่รุ่นโมเดลตัวนี้เป็น DT 36 ครับ นี่หน้าตาแบบนี้ ซึ่งเจ้าตัวนี้รองรับทั้ง iOS และก็ Android ครับ ตัว DT36 นะครับ ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ต MTK 2502 นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ภายในอยู่ที่ 260 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 1.75 นิ้ว ขนาดของหน้าจอนั้นมีความละเอียดอยู่ที่ 420 คูณ 480 นอกจากนั้นนะครับยังรองรับในเรื่องของการใช้งานภาษาได้หลากหลาย แล้วก็มีบลูทูธ 4.0 ด้วยนะครับ ระบบปฏิบัติการที่สามารถใช้ได้นะครับก็คือ Android 4.4 ขึ้นไป รวมไปถึง iOS เวอร์ชัน9.0 ขึ้นไปนั่นเองครับ เดี๋ยวมาลองแกะกล่องดูกัน ออกนี่แงะเข้ามา โอ้ นี่ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวจะนึกว่าของไม่กี่ร้อยบาทมาแบบง่ายๆใส่ถุงพลาสติกมานะ แกะออกมาปั๊บก็จะมีอันที่หนึ่งมีถุงขาวๆนะนี่ตรงกลาง อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ชาร์จนะครับ เดี๋ยวขอดูที่ชาร์จนิดหนึ่ง อ๋อที่ชาร์จก็เป็นแบบคลิปล็อกนะฮะ เป็นคลิปหนีบไม่ได้เป็นแบบแม่เหล็กนะ ฝั่งข้างนี้เป็น USB Type A นะครับ สายก็ยาวพอประมาณนะครับ แล้วก็ตัวล็อกเนี่ยก็น่าจะล็อกตัวเครื่องไว้แบบนี้ นี่มีขั้วทองเหลือง 2 อันเล็กๆ ตรงนี้นะครับสำหรับการชาร์จไฟ ถัดมาครับมาดูตัวเครื่องครับ นี่ตัวเครื่องอยู่ในกล่องแบบนี้นะฮะ ข้างหน้านี้ที่เห็นสีๆนี่เขาแปะสติกเกอร์ไว้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นสายยางนะครับ สายซิลิโคนหนาพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนั้นมีความบางประมาณนึงเลยนะ ไม่หนาจนน่าเกลียด แล้วก็น้ำหนัก ไม่หนักมากนะฮะค่อนข้างเบานะครับ ตัวเครื่องเนี่ยด้านข้างเหมือนจะเป็น ABS นะครับ แล้วก็มีกระจกนะครับ เป็นกระจกนิรภัย แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีทั้งกันทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็จะมีสีดำแบบนี้ มีตัวที่เป็นสีเงินสายสีขาวนะครับ แล้วก็มีตัวเครื่องที่เป็นสี pink gold นะครับ ในขณะเดียวกันตัวเครื่องเนี่ยถ้าเห็นด้านหน้าจะเห็นว่าหน้าจอ 1.75 เขาเป็นคล้ายๆทรงเกือบๆจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดมะยมเห็นไหมซึ่งอันนี้จริงๆมันไม่ใช่เม็ดมะยมหรอก มันเป็นปุ่มกดเนี่ยมันหมุนไม่ได้นะ บางคนเห็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วจะพยายามไปดึงออกเพื่อมาหมุนไม่ต้องนะ อันนั้นนาฬิกาแบบคลาสสิก แต่อันนี้เป็นนาฬิกาดิจิตอลเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นปุ่มที่เรากดเปลี่ยนเมนูได้เลยครับ ในขณะเดียวกันหน้าจอก็เป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะครับ ตัวสายซิลิโคนนั้นถ้าเกิดคุณซื้อมาแล้วคุณไม่ชอบอยากได้สายที่มันหรูหราพรีเมียมมากขึ้นเนี่ย ตัวนี้เป็นสายนาฬิกา 20 มิลลิเมตรสามารถหาซื้อในออนไลน์ช้อปปิ้งหรือตามร้านนาฬิกาต่างๆ มาเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้สามารถใช้งานเปลี่ยนได้เลย ตรงนี้ตรงสายเห็นไหมมันจะมีคล้ายๆสลักให้เราเปลี่ยนสายได้ด้วยนะครับ สะดวกมากๆ มาดูในส่วนของคู่มือบ้างดีกว่าครับ ในกล่องนั้นก็จะมีคู่มือแถมมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งในตัวคู่มือนั้นก็มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ดูน่าเชื่อถือมากๆ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมี QR code นะครับอยู่ที่บริเวณกล่องแล้วก็ในคู่มือนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเจ้าตัว Smart Watch ตัวนี้นะครับ เอามาใช้งานเพื่อทำการ setting หรือเปิดการตั้งค่าบางอย่าง ให้มันสามารถทำงานร่วมกับโทรศัพท์มือถือของเราได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองครับ คราวนี้มาพูดถึงบริเวณด้านหลังเครื่องนะครับ คุณจะเห็นว่าโอ้โห นี่เห็นไหม ด้านหลังเครื่องนี้มีเซ็นเซอร์อะไรอีลุงตุงนังเต็มไปหมดเลยนะ ที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีไฟวัดสัญญาณชีพจรครับ ตัวแผ่นโลหะนะครับสำหรับการวัดพวกค่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องออกซิเจนในเลือดนะครับคุณภาพการนอนนะครับจังหวะการก้าวเดิน step walk ต่างๆนะครับแล้วก็ activity หรือกิจกรรมต่างๆ มากมาย เดี๋ยวนี้ต้องมาลองดูในแอปพลิเคชันของเขาแล้วกัน แต่ก่อนอื่นนะนี่ตัวเครื่องด้านหน้ากับตัวฟิล์มด้านหลังนะครับถ้าคุณสังเกตดีๆนะซื้อมาใหม่ๆเนี่ยสังเกตตรงด้านหลังของเครื่องเนี่ยมันจะมีฟิล์มเล็กๆ บางๆ กั้นอยู่นะครับ ถ้าคุณไม่แกะตัวนี้ออกนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการวัดชีพจรอาจจะผิดพลาดได้ เพราะนั้นต้องแกะฟิล์มด้านหลังนี้ออกด้วยนะนี่ใช่ไหมจะมีฟิล์มบางๆอยู่ ในขณะเดียวกันด้านหน้าของตัวเครื่องก็จะมีฟิล์มแบบนี้กั้นเอาไว้อยู่เช่นเดียวกันครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับเพราะเมื่อเราทำการแกะสติ๊กเกอร์ออกทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยคราวนี้เราจะลองเริ่มการใช้งานกันดูนะครับวิธีการใช้งานแสนง่ายนะครับเจ้าตัว Smart Watch ตัวนี้กดปุ่มสีเงินด้านข้างตรงนี้นะครับพอเมื่อกดค้างไว้ครับมันจะขึ้นข้อความคำว่า Welcome ครับตัวเครื่องก็จะทำการ install ตัวเองพักหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่ที่หน้านี้ครับหน้าของการเลือกโหมดภาษานั่นเองครับ ในหน้าของการเลือกโหมดภาษานั้นก็จะพบว่ามีภาษาให้เลือกมากมายนะครับตัวหนังสือก็ถือว่าชัดเจนดีนะฮะและตัวหน้าจอ LCD เนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับในนี้ที่ผมเห็นก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาสเปน ภาษาโปรตุเกสแต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนพอเมื่อเข้ามาสู่ที่หน้าเลือกภาษาคุณเลือกภาษาไปเลยครับซึ่งตอนนี้ผมเลือกภาษาอังกฤษไว้นะครับเสร็จแล้วกดเข้ามามันก็จะเข้ามาสู่หน้าจอแบบนี้เหมือนในสติ๊กเกอร์เลยเฮ้ยเท่ดี หน้าตาเหมือนในสติ๊กเกอร์ คุณสามารถเอามือของคุณนะครับปัดหน้าจอให้มัน wake up ขึ้นมาได้ ปัดไปทางซ้าย นี่มีเมนูเหมือน Android เลย เฮ้ยเจ๋ง ในส่วนของตัวหน้าจอที่เป็นตัวกลางของตัวหน้าจอ อันนี้ไม่ต้องไปตื่นเต้นกับมันนะครับ เพราะว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอตัวนี้ได้ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดคุณปัดจากข้างบนลงมา ตัวนี้จะเป็นตัวแสดงสถานะการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาลองทำการดาวน์โหลดเจ้าตัวแอปพลิเคชันที่ใช้ร่วมกับเจ้าตัว Smart Watch ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือแอปที่มีชื่อว่า Fundoo Pro ครับนี่แบบนี้เลย Fundoo Pro นี่เห็นไหมเข้าไปปุ๊บดาวน์โหลดนะครับมาติดตั้งในตัวเครื่องครับพอเมื่อเราเข้ามาที่บริเวณตัวแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับ กดยืนยันหรือ I agree ครับนี่เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บแบบนี้ นะครับพอเข้ามาที่หน้าแอปตัวนี้เสร็จนะครับ ก็กดอนุญาตครับให้ใช้คำสั่งแอปครับ กดตกลงครับ นี่เสร็จแล้วมันก็จะถามว่าจะให้เข้าถึงการแจ้งเตือนอะไรบ้างนี่เห็นไหมตัวนี้เราก็ทำไมครับทำการเลือกแอปที่เราต้องการให้เกิดการแจ้งเตือนครับพอเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าหน้าตาของแอปเนี่ยจะหน้าตาออกมาโทนประมาณนี้เลยนะครับถือว่าสะดวกมากๆ แล้วพอเมื่อเข้ามาเสร็จแล้ว เราจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธครับ วิธีการนะครับก็คือให้กดไปที่ตัวปุ่มข้างล่างที่เขียนว่ามากกว่านะครับ ซึ่งมันเป็นจุด 3 จุดเห็นไหมอยู่ที่มุมล่างขวานะครับพอเมื่อกดเข้าตัวนี้ไปมันก็จะมีขึ้นมาปุ่มแรกเลยครับ เขียนว่าเพิ่มอุปกรณ์ครับ ให้กดปุ่มเพิ่มอุปกรณ์ครับ กดอนุญาตนะครับ เสร็จแล้วจะทำการเชื่อมต่อครับ ผ่านทางระบบสัญญาณบลูทูธครับ ที่นาฬิกาของคุณให้กดปุ่มทาง yes นะครับ ก็คือทางขวาไป แล้วก็กดไปเลยครับ ตอนนี้คุณจะเห็นว่าที่ตัวข้อมูลของคุณการเชื่อมต่อนะครับมือถือของคุณขึ้นมาให้กดยืนยัน ตัวนี้จะขึ้นมาว่า Smart Watch นะครับพอบลูทูธ Smart Watch เกิดขึ้นก็กดเข้าไปเลยครับพอหลังจากนั้นไม่นานนะครับมันก็จะทำการเชื่อมต่อครับตอนนี้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับมันถามว่าต้องการให้ทำระบบปฏิบัติการอยู่ภายหลังใช่หรือไม่ก็ต้องตอบตกลงนะครับเพื่อมันจะได้ทำงานตลอดเวลาแม้ว่าเราไม่ได้เปิดเครื่องก็ตาม ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดใครอยากจะตั้งค่าตามใจก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ get นะครับตรงนี้ว่าจะทำยังไงแบบไหน อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ครับ คราวนี้พอมาถึงนะครับเขาก็จะบอกว่าขออนุญาตใช้สิทธิ์ผู้ติดต่อของคุณเพื่อให้มันเชื่อมต่อรายชื่อคนที่คุณจะติดต่อสามารถโทรออกจากทาง Smart Watch ตัวนี้ได้นะครับแล้วมันก็ถามว่าตัวนี้เนี่ยสามารถรับข้อมูลโทรเข้าโทรออกได้ หรือว่ามีมอนิเตอร์สายเรียกเข้าใช่หรือไม่ก็กดอนุญาตไปนะครับเสร็จแล้วมันก็ถามว่าตัวนี้จะให้เขียนหรือลบประวัติการโทรการเข้าการออกหรือไม่ก็กดอนุญาตไปเลยครับตัวนี้ใช้สิทธิ์ในเรื่องของภาพถ่ายและการบันทึกวิดีโอใช่หรือไม่ ตัวนี้นะครับใช้สิทธิ์ในการอ่านข้อความ SMS ใช่หรือไม่นะครับพอเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับตัวนี้ก็จะมีโหมดของการถ่ายภาพนะครับว่าจะให้เราใช้โหมดคำสั่งนี้หรือไม่ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเลื่อนเปิดนะครับมันจะทำตัวเองให้เป็นรีโมทสำหรับการถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์มือถือนั่นเองครับนั่นหมายความว่าโทรศัพท์มือถือวางไว้ตรงไหนก็ช่างตัวนี้ก็จะทำการบลูทูธยิงภาพถ่ายหรือถ่ายภาพเป็นสายลั่นชัตเตอร์นั่นเองซึ่งระยะทางก็ได้ประมาณสัก10 เมตรนะครับถัดมาครับก็มีคำสั่งของการโทรผ่านบลูทูธครับซึ่งการโทรผ่านบลูทูธในที่นี้หมายถึงบลูทูธ speaker นะครับก็คือพูดง่ายๆว่ารับสายที่ตัวเครื่องนี้ แต่ว่าไปบลูทูธผ่านกับลำโพงตัวอื่น เช่นเราอยู่ในรถยนต์ใช่ไหมก็ต้องบลูทูธโทรผ่านบลูทูธที่เป็นตัวรถยนต์นั่นเองครับ อันนี้เป็นโหมดคำสั่งของการค้นหาอุปกรณ์นะครับ เพื่อบางทีเรามีของอื่นทับมันอยู่บนโต๊ะนะครับ โต๊ะรกไปหน่อย ตัวนี้อาจจะหาไม่เจอ เนื่องจากเครื่องมันเล็กนะ ก็จะมีโหมดที่เขียนว่าค้นหาอุปกรณ์ มันก็จะดังขึ้นมาแบบนี้ ในส่วนของตัวหน่วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบเมตริกกับนิ้วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมแนะนำใช้หน่วยเป็นเมตริกนะครับ ส่วนองศาก็เป็นเซลเซียสถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วเข้ามาที่ตัวคำสั่งข้างล่างนะครับ ข้างล่างของคุณนั้นจะมีคำสั่งฉันวิเคราะห์ แล้วก็มีปุ่มตรงกลางที่เป็นโลโก้ของแอปนะครับ รายงานแล้วก็มากกว่านั่นเองครับ ถ้ากดมาที่ฉันนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามีการให้เราเข้าไปตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ คราวนี้นะครับเราก็มาในส่วนของการวิเคราะห์ ซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่าเขาจะมีแจ้งสถานะ notification เลยนะ ว่าวันนี้เดินไปแล้วกี่ก้าวนะครับ แล้วก็ตัวน้ำหนักนะครับ วันนี้เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะครับ แคลอรี่ที่คุณใช้เนี่ยเผาผลาญไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีการทำสถิติขึ้นมานะครับ ให้เราสามารถกดปุ่มที่2ครับ คือคำว่าวิเคราะห์ครับด้านล่าง ในส่วนของการวิเคราะห์นะครับ คุณจะเห็นว่าก็จะมีเรื่องของกราฟเรื่องของสถิติขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ค่อยใช้งานนะ การวิเคราะห์เลยอาจจะไม่ขึ้นมาเท่าไหร่ อันที่3ครับคือรายงานครับ รายงานตัวนี้ถ้าเกิดเดี๋ยวเราใช้งานเนี่ยมันก็จะมีกราฟมีข้อมูลแสดงขึ้นมาให้เราเห็นนั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวปรับตั้งค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์โปรแกรมต่างๆ ก็จะอยู่ในตัวของไอ้คำว่ามากกว่าเนี่ยแหละครับ อยู่ข้างล่างจะมีเขียนคำว่าเกี่ยวกับ ส่วนเจ้าตัวเครื่องที่อยู่ตรงกลางตัวนี้จะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวจับการตั้งค่าในแต่ละวันนะครับ เช่น ผมจะเริ่มออกกำลังกายแล้วก็กดตัวนี้นะครับ หรือเลือกหมวดหมู่ต่างๆนั่นเองครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามีตัวแอปนะครับ จะมีรูปคล้ายๆกระทงสำหรับแข่งแรลลี่นะครับ ให้คุณกดเข้าไปนะครับ ตัวธงตัวนี้อยู่ที่มุมบนขวานะครับ ตรงนี้จะให้คุณกำหนดนะครับว่าคุณต้องการให้ เป้าหมายของคุณเนี่ยกี่ก้าวต่อ 1 วันครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 8,900 แล้วกันนะ ถ้าเกิดวันไหนถึงเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนมาว่าโอ้ยคุณเดินถึง 8,900 แล้ว ในตัวของเจ้าตัว Smart Watch เนี่ยตัวมันเองก็สามารถทำงานได้แล้วก็ตั้งค่าได้ประมาณนึงนะครับ คุณสามารถใช้มือของคุณนะครับทำการปัดบนล่างซ้ายขวาได้นะครับ โดยที่มันจะมีฟังก์ชันแตกต่างกันไปตามแล้วแต่แอปและโปรแกรมนะ อันนี้บอกไว้ก่อน ในเครื่องตัวนี้เล็กๆ แบบนี้มีแอปพลิเคชันมาให้ถึง 3 หน้าเต็มๆนะครับ เรียกว่าโอ้โหมาเป็น 10 10 แอปเลย ถ้าคุณปัดมาทางด้านซ้ายมือ จากขวามาซ้ายมันจะเข้าสู่หน้าแอปต่างๆของเขา ซึ่งจะเห็นว่าปัดมาได้เรื่อยๆ ถึง 3 หน้าด้วยกัน ในขณะเดียวกันถ้าคุณกดปุ่มมันจะกลับมาที่ back to หน้าหลักของมันพอเมื่อกดจากทางข้างซ้ายไปขวา อันนี้จะเข้าสู่โหมดของการวัดชีพจรหัวใจครับ ทันทีที่คุณกดปุ่ม start ข้างล่างให้ดูให้ดีนะฮะ กดปุ่ม start ข้างล่างปั๊บ นี่เห็นไหมมันจะมีสัญญาณไฟนี่ขึ้นมาเพื่อทำการวัดชีพจรของคุณนะครับแบบเรียลไทม์พอเมื่อวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าชีพจรของคุณเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้สามารถเช็คได้ตลอดเวลานะครับหรือจะให้มันตั้ง auto เช็คตามระยะเวลาเป็นระยะระยะก็ได้นะพอเมื่อคุณกดจากข้างบนลงมาเลื่อนลงมาแบบมือถืออย่างนี้นะครับอันนี้จะโชว์สถานะแบตเตอรี่การปิดเปิดเสียงแล้วก็การเชื่อมต่อครับสมมติเราต่อบลูทูธอยู่ใช่ไหมครับแล้วเราไม่ต้องการต่อละไม่ต้องไปปิดที่ตัวมือถือนะครับคุณสามารถเลื่อนมาทำการกดภาพแรกครับที่เป็นรูปคล้ายๆกับแท่งยาวๆขาวๆพอเมื่อคุณกดภาพนี้มันจะขึ้นเครื่องหมายกากบาทสีแดงครับแปลว่าบลูทูธตัดการเชื่อมต่อ ถ้าเกิดคุณลูดขึ้นนะครับจากข้างบนขึ้นมาข้างล่าง อันนี้ข้างล่างขึ้นมาเนี่ยมันจะเข้าสู่โหมด notification นะครับเตือนว่ามีข้อความอะไรเข้ามาหาเราไหมมีใครส่ง message อะไรมาบ้างหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะครับคราวนี้เรามาลองดูในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับตัวโปรแกรมเนี่ยจะเห็นว่ามีเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะครับหน้าแรกเนี่ยของเขาจะมีในเรื่องของตัว Contact นะครับหรือตัวเรียกว่าสมุดโทรศัพท์นั่นเองครับถัดมาครับในส่วนของปุ่มที่ 2 จะเป็นปุ่มโทรเข้าโทรออกนะครับซึ่งเราสามารถกดปุ่มหรือเบอร์โทรนะครับตรงนี้แล้วก็สามารถโทรออกได้เลยครับแล้วเวลามีใครโทรเข้ามาเนี่ยคุณสามารถกดรับสายครับแล้วก็ยก Smart Watch ขึ้นมาคุยแบบนี้ได้เลยโอ้โหโคตรเท่ในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีปุ่มที่3นะครับเป็นการเรื่องของ synchronize กับเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือถัดมาครับปุ่มที่ 4 จะเป็นเรื่องของข้อความครับซึ่งข้อความตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อความที่มาจากตัวเครื่องของเรานั่นเองครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวแอปด้วยนะครับว่ารองรับภาษาไทยหรือเปล่าถัดมาครับเป็นรูปของตัววัดคลื่นการเต้นจังหวะหัวใจหรือชีพจรของหัวใจนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแอปแบบที่อยู่ในหน้า shortcut ที่ว่าเราเลื่อนจากซ้ายไปขวานั่นเองครับถัดมาครับเป็นแอปในการ control เพลงนะครับซึ่งตัวนี้คุณจะเห็นว่ามันจะสามารถทำงานได้ก็ต่อเมื่อมันทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแล้วนั่นเองครับถัดมาตัวมุมล่างซ้ายนะครับตัวนี้จะเป็นสีแดงๆเนี่ยเป็นน่าจะเป็นตัววัดอุณหภูมินะถัดมาเป็นตัววัดความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้น่าจะเป็นเรื่องของวัดชีพจรการเต้นของหัวใจนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้จะขึ้นมาเป็น pulse มาให้เราดูเลยนะครับมาดูในแอปหน้าที่2ครับแอปหน้าที่2เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวที่1เลยครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นประวัติของการเตือนนะครับหรือประวัติของการใช้งานต่างๆนะครับเช่นการเดินที่ผ่านมาการนอนที่ผ่านมา อันนี้ก็จะอยู่ในโหมดของหน้าที่ 2 ตัวที่ 1 ครับ ถัดมาเป็นตัว Footstep ครับ ว่าวันนี้เดินไปแล้วกี่กิโลเผาผลาญไปแล้วกี่แคลอรี่ เดินไปแล้วกี่ก้าวนั่นเองครับ ถัดมาครับก็จะเป็นตัวรูปคนเดินนะครับ ซึ่งนี้จะเป็นโหมดของกีฬานะครับ อย่างเช่นเรากำลังจะออกไปวิ่งใช่ไหมให้เราเข้ามาที่โหมดนี้แล้วกดปุ่ม go นะครับ มันก็จะทำการเหมือนกับสตาร์ทที่จะเรื่องของโหมดสปอร์ตนะครับ มันก็จะบันทึกว่าช่วงนี้ที่เราวิ่งหรือทำกิจกรรมหนักๆเนี่ยออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็คุณก็เริ่มวิ่งแล้วครับ มันก็จะจับระยะทางกับเวลาไปให้ แล้วก็วิเคราะห์มาให้นั่นเองครับ ถัดมาครับเป็นเรื่องของโหมดการนอนครับ โหมดนี้จะเห็นว่าจะเป็นเรื่องของการเช็คว่าเราหลับลึกกับหลับสลึมสลือหลับไม่สนิทนะแค่ไหนถ้าหลับลึกเนี่ยแน่นอนครับร่างกายก็ได้พักผ่อนเต็มที่นั่นเอง ถัดมาตั้งนาฬิกาปลุกครับ อันนี้คุณสามารถกดเครื่องหมายบวกนะครับเพื่อตั้งนาฬิกาปลุกเพิ่มเติมได้ ถัดมาครับที่เป็นรูปคล้ายๆเป็นดอกไม้ ตัวนี้จะเป็นธีมนะครับในการเลือกโหมด ซึ่งก็จะมีให้เลือก 2 แบบนะครับว่าคุณจะเอาธีมแบบไหนนะครับ ธีมก็คือธีมของตัวแอปนั่นเองนะครับรูปโซ่ตัวนี้คือการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้จะมี Single Connection ก็คือเชื่อมต่อกันชั่วคราวครั้งเดียว กับประเภทที่2นะครับเป็นการเชื่อมต่อแบบหลายอุปกรณ์นั่นเองครับก็คือ multiple connection นะครับกรณีที่ใช้กันหลายคนนะตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้หลายเครื่องเหมือนกัน ถัดมาครับเป็นเรื่องของภาษาครับ ตัวนี้ก็ถามว่าจะให้ sync แบบไหน sync auto เลยไหมนี่เห็นไหม ก็จะเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีปุ่มที่เขียนคำว่า capture ครับ อย่างเห็นตอนนี้นะครับก็จะมีคนโทรเข้านะครับ ก็จะสามารถรับสายได้ เดี๋ยวลอง test กันดูนะครับว่ารับสายแล้วเป็นยังไง ต้องกดปุ่มค้างนะครับสีเขียวแล้วก็เลื่อนไป ฮัลโหล คุยได้คุยได้ว่ามานะครับ เมื่อกี้นี้เรามีสายโทรเข้านะครับ แล้วลองรับสายดูนะครับ ก็พบว่าเสียงลำโพงเนี่ยดังใช้ได้เลยนะ ดังเลย เรียกว่าดังเหมือนแบบเราเปิด speakerphone ลำโพงเลยนะฮะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของเมนูอื่นๆกันต่อครับ เรื่องของปฏิทินครับ นี่เห็นไหมก็จะแสดงปฏิทินเวลาวันที่ต่างๆนะครับ เรียกได้ว่า Synchronize Auto กับตัวโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ มีการกดค้นหาอุปกรณ์ ซึ่งพอเมื่อเรากดนะฮะ นี่ อันนี้จะกดหามือถือ มือถือก็จะสั่นเห็นไหมถ้าเป็นปกติถ้าเราเปิดเสียงนะมือถือก็จะดัง ในขณะเดียวกันถ้าเรากดค้นหาตัว watch จากมือถือ เจ้าตัวนี้ก็จะดังแทนสลับกันนะ ถัดมาครับ มีการตั้งเวลาของการนั่งบางทีเรานั่งนานๆ เราลืมที่จะลุกขึ้นมาออกกำลังกาย หรืออาจจะกลายเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมได้ ตัวนี้มันจะถูกตั้งเวลาไว้นะครับ คุณสามารถเข้าไป setting เวลา แล้วพอครบเวลาเนี่ยแปลว่าคุณนั่งนานเกินไปแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวของร่างกายไอ้เจ้าตัวนี้จะขึ้นหมายเตือนครับว่าลุกขึ้นมาบ้างนะครับ ออกกำลังกายขยับเส้นขยับสายบ้างซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแจ้งเตือนที่ดี ในส่วนของเครื่องคิดเลขครับนี่น่ารักไหมมันก็จะดูเล็กๆตะมุตะมิหน่อยนะเนี่ยถัดมาครับมีรูปของเครื่องหมาย action ครับ ตัวนี้เป็น flip mode นะครับ อันนี้นะครับก็จะมีตัวที่1ครับก็บอกว่าจะให้มันพลิกกลับด้านเพื่อปิดเสียงหรือไม่ นี่เห็นไหมถ้าเกิดมีเสียงโทรเข้ามาปุ๊บให้คุณคว่ำลง มันก็จะทำการปิดเสียงนั่นเองครับ กับประเภทที่2ครับเป็นแบบ flip mute alarm ครับ ถ้าเกิดกรณีที่มีเสียงสัญญาณปลุกเตือนขึ้นมาให้คุณแค่คว่ำมันลงนะครับ ถัดมาครับปลุกให้เตือนนะฮะอันนี้จะเป็นระบบสั่นนะครับปลุกให้เตือนถัดมาครับก็จะมีที่จะให้เขย่านะครับเพื่อเป็นการรับสายนะครับเขย่าแบบนี้ เพื่อเป็นการรับสายแทนที่จะต้องกดเลื่อนอันนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับถัดมาครับมีการตั้งเวลาครับในนี้ก็จะมีเวลาจับเวลากับนาฬิกาถอยหลังนะครับเห็นไหมมันสามารถบันทึกได้เนี่ยเวลากดทางด้านซ้ายจะหยุดเวลาเป็นล็อกๆได้ครับแล้วก็ refresh ให้เป็นศูนย์ได้นี่ก็ถือว่าสะดวกมากๆนะถัดมาครับระบบประแจครับประแจตัวนี้เนี่ยเป็นตัวตั้งค่า setting ต่างๆของเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆของเรานะครับซึ่งอันนี้คุณสามารถเข้าไป setting จากในตัวนาฬิกาของคุณเลยก็ได้นะครับหรือว่าคุณจะมาใช้ในส่วนฝั่งของตัวโทรศัพท์มือถือก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ไม่ยากเท่ากับว่าตอนนี้นะครับในนี้มีแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับหน้าละ9แอปนะครับทั้งหมด27แอปก็ถือว่าโอ้โหหลากหลายเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนนะครับลองเทียบกับนาฬิกาตัวเก่าของผมนะที่เป็นสายเหล็กแบบนี้นะ น้ำหนักเบานะฮะใส่แล้วเบาเบากว่านาฬิกานี่ขนาดนาฬิกาแบบไม่ได้แพงนะยังหนักเลย แล้วก็ตัวหน้าปัดก็มีความสว่างสวยงามดีนี่เห็นไหมต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเขามีแบตเตอรี่อยู่ภายในนะครับ260มิลลิแอมนะครับซึ่ง260มิลลิแอมเนี่ยถ้าใช้ในการรับสายสนทนาพูดคุยดูหนังฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่ของเราเนี่ยนะเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถรองรับได้สูงสุดถึง3วันด้วยกันนะครับซึ่งมันจะใช้เวลาชาร์จจาก0ถึง100เนี่ยประมาณ3ชั่วโมงนะครับนอกจากนั้นนะครับเจ้าตัว Smart Watch รุ่นนี้ยังมี IP67 ครับซึ่ง IP67 เนี่ยหลักการของเขาก็คือจะสามารถป้องกันละอองน้ำความชื้นหรือฝนตกได้นั่นเองครับแต่ไม่สามารถเอาไปดำน้ำหรือว่าอาบน้ำหรือว่ายน้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังไปด้วยต้องขอขอบคุณสำหรับแอปพลิเคชันอย่าง Banggood นะครับซึ่งส่งเจ้าตัว Smart Watch นะฮะตัวนี้มาให้เรานะครับ DT Number 1 นะครับรุ่น DT 36 ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างนะครับมี3สีให้เลือกอย่างที่บอกไปแล้วราคาจะจำหน่ายเพียงไม่กี่ร้อยบาทสำหรับวันนี้ผมวรชาติศรีและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าอย่าลืมเข้าไปติดตาม hyperpixel.online นะครับเรามีสินค้ามากมายมาวางเสนอขายแล้วก็มีแอปมีข่าวสารมีเรื่องของคอนเทนต์น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวโอกาสหน้าจะมารีวิวสินค้าอะไรอย่าลืมกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
HYPER PIXEL.